สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่านิทาน วันนี้นำเสนอนิทานเรื่อง ลูกสาวพ่อค้า ณ บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง มีพ่อค้าขายเครื่องปั้นดินเผาอยู่คนหนึ่ง พ่อค้าอาศัยอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง ในเช้าวันนี้ ในขณะที่พ่อค้านั้นกำลังจะยกเครื่องปั้นดินเผา ขึ้นไปจัดเรียงเอาไว้บนเกวียน เพื่อเดินทางไปเร่ขายตามหัวเมืองต่างๆ ทันใดนั้นเอง เสียงของชายแปลกหน้า ที่มีหน้าตาดุดัน ได้วิ่งมาที่หน้าบ้านของพ่อค้า พ่อค้าจึงได้หยุดมือจากการยกของทั้งหมดนั้นลงก่อน เมื่อชายคนดังกล่าวมาถึง ซึ่งพ่อค้าเองยังไม่ทันได้ถามอะไร ชายแปลกหน้าผู้นั้น ได้พูดกับพ่อค้าไปในทันทีว่า เสี่ยให้ฉันมาบอกกับพ่อค้า ว่าให้เอาเงินไปคืนทั้งหมด ทั้งต้นทั้งดอก พ่อค้าเองไม่เคยลืม ว่าตนนั้นได้ไปหยิบยืมเงินของเสี่ย ซึ่งเป็นเสี่ยเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผา พ่อค้าไปยืมเงินมาเพื่อนำมาทำทุน บังเอิญเป็นช่วงข้าวยากหมากแพง ทำให้เงินทุนเกิดหมุนเวียนไม่ทัน จึงขาดส่งทั้งต้นและดอก หนี้ก้อนนั้นจึงกลายเป็นหนี้ เงินต้นทบเงินดอกขึ้นมามากกว่าเงินต้นที่ยืมมา พ่อค้าที่มีหน้าเศร้า เพราะหาเงินไม่ทัน จึงได้ตอบชายที่มีหน้าตาดุดันผู้นั้นไปว่า พี่ชาย พี่ช่วยฉันหน่อย พี่ช่วยกลับไปบอกเสี่ยให้ฉันที ฉันขอเวลาสักหน่อยนะจ๊ะ พ่อค้าพูดอ้อนวอนด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อย ชายแปลกหน้าที่มาทวงหนี้จึงได้ตอบว่าได้ ทำให้พ่อค้ามีสีหน้าดีขึ้นมาบ้าง หากแต่ใบหน้าของเขานั้นปราศจากรอยยิ้ม คนแปลกหน้าจึงได้กลับไปเพื่อนำเรื่องนี้ไปบอกให้กับเสี่ยเจ้านายของมัน ไม่นานมันก็หวนกลับมาที่บ้านของพ่อค้า แล้วบอกกับพ่อค้าไปว่า เสี่ยให้ฉันมาบอก ให้พ่อค้า หาเงินรีบมาคืน เสี่ยจะให้เวลาอีก10 วัน แล้วจงรีบนำเงินทั้งหมดมาคืนเสี่ยด้วย จากนั้นคนที่มาทวงหนี้ก็ได้กลับไป พ่อค้าคุณคิดในใจว่าจะหาเงินจากไหนมาคืน ลำพังดอกก็ยังไม่พอ พ่อค้าคุณคิดอยู่ตั้งนาน จะเอาเงินที่ไหนกันหนอ มาคืนให้กับเสี่ยเจ้าของโรงงาน ลำพังเงินดอกและเงินซื้อของเพื่อมาเป็นทุนหมุนเวียนในร้านก็ยังไม่พอ มิหนำซ้ำ ช่วงนี้ข้าวของก็มีราคาแพงขึ้น ของที่มีอยู่ก็ขายไม่ออก พ่อค้ายืนคิดอยู่นาน แล้วจึงหันมาจัดเรียงเครื่องปั้นดินเผานั้นต่อ พ่อจ๋า พ่อเรียงของเสร็จหรือยังจ๊ะ ฉันทำกับข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้มีแกงฟักหอมกับปลาแห้งป่นของชอบของพ่อทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เสียงของบัวแก้ว ลูกสาวเพียงคนเดียว ที่นางนั้นไม่เคยรู้มาก่อน ว่าพ่อค้าพ่อของเธอนั้นมีหนี้สินตั้งมากตั้งมาย เพราะพ่อค้าเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ เพราะไม่อยากบอกเรื่องหนี้ให้กับลูกสาว จะต้องมาเป็นห่วงและมาเป็นกังวลกับหนี้ที่ตนนั้นได้ก่อขึ้น พ่อค้าที่มีสีหน้าเศร้าหมอง จึงได้หันไปตอบกับลูกสาว พร้อมกับเปลี่ยนสีหน้าและแววตาที่มีสีหน้ายิ้มขึ้นมาทันที เพื่อไม่ให้บัวแก้ว ลูกสาว รู้ว่าตนนั้นมีความทุกข์ใจเหลือแสน จ้าลูก พ่อกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ละ รอพ่อสักประเดี๋ยวนะ จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็ได้มากินข้าวด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย ถึงแม้ในใจของพ่อค้านั้นจะครุ่นคิดแต่กับเรื่องหนี้สิน และหาเงินมาคืนให้กับเสี่ยเจ้าของโรงงานเครื่องปั้นดินเผา 10 วันผ่านไป พ่อค้าเองยังไม่มีเงินไปคืนเสี่ยเจ้าของโรงงานตามที่กำหนด เสี่ยจึงได้มาทวงหนี้ที่บ้านพ่อค้าด้วยตัวเอง เมื่อมาถึง เสี่ยเจ้าของโรงงานไม่พูดพร่ำทำเพลง เสี่ยถามพ่อค้าไปว่า พ่อค้า ข้าให้เวลาท่านเพิ่มอีกตั้ง10 วัน ท่านยังไม่มีเงินมาคืนข้าทั้งต้นทั้งดอก และนี่เงินดอกท่านก็ขาดส่งมาหลายเดือนแล้ว เห็นทีข้าจะต้องยึดวัวและยึดเกวียนของเจ้า เอาไว้เป็นประกันก่อน พ่อค้าหน้าเศร้ารีบยกมือขึ้นพนม แล้วพูดกับเสี่ยเจ้าของโรงงานไปว่า ข้าขอเวลาสักหน่อยจะได้ไหมเสี่ย ช่วงนี้ขายของฝืดเสียจริง ขายของไม่ได้เลย ขนาดข้าวสารจะกรอกหม้อ พวกเรายังไม่มีเลย ขอเสี่ยเห็นใจพวกเราด้วยเถิด เสี่ยที่ยืนกอดอก แล้วหันไปประเมินราคาวัวและเกวียนของพ่อค้า รวมไปถึงบ้านหลังเล็กๆ ที่พ่อค้ากับลูกสาวนั้นได้อาศัยเป็นที่ซุกหัวนอน คงไม่ได้หรอก ข้าให้เวลากับพ่อค้ามานานมากพอแล้ว ทันใดนั้นเอง บัวแก้วลูกสาวของพ่อค้า ที่เธอได้เดินไปเก็บผักที่ข้างรั้ว บัวแก้วได้เดินเข้ามาพอดี บัวแก้วจึงได้หยุดและร่วมสนทนาด้วย เธอจึงได้ถามขึ้นว่า มีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะพ่อจ๋า พ่อค้าที่ไม่มีทางเลือกและไม่อยากปกปิดเรื่องหนี้สินกับลูกสาวอีกต่อไป เขาจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับบัวแก้วลูกสาวได้ฟัง เมื่อได้ฟังแล้ว บัวแก้วก็มีสีหน้าและเสียใจ ผิดหวังขึ้นมาอยู่ไม่น้อย พ่อไปเป็นหนี้เสียเท่าไหร่จ๊ะ เสี่ยเจ้าของโรงงานเมื่อได้เห็นบัวแก้ว หญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวย ด้วยใบหน้าอันสวยสดงดงาม ทำให้เสี่ยเจ้าของโรงงาน เครื่องปั้นดินเผา หยุดและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงมาในทันที นี่ลูกสาวของท่านหรือ เสี่ยที่มีความสนใจในตัวของบัวแก้วอยู่ไม่น้อย ใช่ พ่อค้าจึงตอบไปว่า จ้ะ นี่เป็นบัวแก้วลูกสาวคนเดียวของฉันเอง เสี่ยยิ้มเจ้าเล่ห์ออกมา เสี่ยสนใจ บัวแก้วลูกสาวของพ่อค้านั้นอยู่ไม่น้อย เสี่ยจึงพูดกับพ่อค้า พร้อมกับลูกสาวไปว่า ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ฉันมีเกมสนุกสนุกให้ท่านกับลูกสาวเล่น เกมนั้นก็มีอยู่ว่า เสี่ยจึงได้เริ่ม พูดเกมที่ตัวเองนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมจะเอาเปรียบพ่อค้ากับลูกสาว เกมก็มีอยู่ว่าฉันจะเอาเมล็ดถั่ว2 เม็ดใส่ไว้ในไหแก้ว แล้วให้ลูกสาวของท่าน เลือกและหยิบขึ้นมา1 เม็ด หากว่าเม็ดถั่วสีแดงข้าจะยกหนี้ทั้งหมด และแถมวัวอีกคู่พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง ให้กับท่านและลูกสาว แต่ถ้าหากบัวแก้ว ลูกสาวของท่านนั้น หยิบเม็ดถั่วได้สีดำแล้วก็ ลูกสาวของท่านจะต้องแต่งงานกับข้า แต่ข้าก็จะยกหนี้สินทั้งหมดให้ท่านอีกเช่นกัน เห็นไหมล่ะ พ่อค้าท่านมีแต่ได้กับได้ ท่านไม่ได้เสียอะไรเลย เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว ทั้งสองพ่อลูกจึงได้หันหน้ามามองกัน ฟังแล้ว พ่อค้าก็คิดในใจว่าเสี่ยเจ้าเล่ห์บังคับเขากับลูกทางอ้อม ซึ่งพ่อค้าไม่มีทางที่จะขายลูกกิน ถึงแม้ว่าจะลำบากตรากตรำสักเพียงใด ก็ไม่มีทางยอมที่จะขายลูกสาวเป็นแน่ พ่อค้าจึงได้หันไปถามบัวแก้วผู้เป็นลูกสาว ลูกสาวที่ต้องการจะช่วยพ่อของตนให้พ้นจากหนี้สินและความทุกข์ใจนั้นทั้งหมด เธอจึงรับปากที่จะเล่นเกมนี้กับเสี่ยจอมเจ้าเล่ห์ เมื่อตกลงกันได้ดังนั้นแล้ว ทั้งเสี่ยและพ่อค้าพร้อมกับลูกสาว จึงได้เริ่มเกมนั้นในทันที เสี่ยได้เรียกให้ลูกน้องของเขาที่ยืนอยู่ไม่ห่างไปนำเมล็ดถั่วมา จังหวะนั้นเอง บัวแก้วที่ตาไวเหลือบไปเห็นเสี่ยนั้นใส่เมล็ดถั่วเพียงแค่สีเดียวลงไป ก็คือสีดำ เพราะว่าหากนางหยิบเมล็ดถั่วสีดำได้ บัวแก้วก็จะต้องแต่งงานกับเสี่ย บัวแก้วที่ตาไว นางจึงแกล้งขอตัวไปล้างไม้ล้างมือในครัว อ้างว่ามือของนางนั้นสกปรกจากการไปเก็บผักมา ก่อนที่บัวแก้วนั้นจะรีบไปหาเมล็ดถั่วที่เป็นเมล็ดสีแดง แล้วกำเอาไว้ในมืออีกข้าง เมื่อได้เมล็ดถั่วสีแดงมาแล้ว บัวแก้วจึงได้ล้วงลงไปในไหนั้น แล้วหยิบเมล็ดถั่วสีดำ แล้วแกล้งทำเป็นเมล็ดถั่วตกลงที่พื้น ก่อนจะแบมือออก แล้วพูดไปว่า ขอโทษนะ ฉันจับได้เมล็ดถั่วสีแดง เสียหน้าชาขึ้นมาในทันที ไม่คิดว่าบัวแก้วลูกสาวของพ่อค้านั้น จะเจ้าเล่ห์เพทุบายและรู้ทันตน แต่คำพูดก็ต้องเป็นคำพูด เออ ข้ายกหนี้ให้พวกเจ้าทั้งหมด พวกเจ้าทั้งสองพ่อลูกเป็นอิสระแล้ว ส่วนวัวและเงินนั้น ประเดี๋ยวข้าจะให้คนจูงมาให้ และนำเงินมาให้ ว่าแล้วเสียที่อารมณ์เสียก็รีบเดินหันหลังไปด้วยความโมโห และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา บัวแก้วลูกสาวของพ่อค้า ก็ได้มีชีวิตที่สุขสงบร่มเย็น และมีความสุข ส่วนพ่อค้าก็ไม่มีความกังวลใจ เรื่องหนี้สินอีกต่อไป ทั้งสองคนพ่อลูกช่วยกันค้าขาย และมีชีวิตที่มีความสุข แล้วไม่ต้องไปเป็นหนี้สินของใครอีกต่อไป ทำให้ชีวิตของลูกสาวพ่อค้า และพ่อค้าเองมีความสุขขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีความทุกข์ใจเหลืออยู่เลย จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ